ค่ะ นี่ก็จะเป็น กระถางที่ ใช้ งบประมาณ0 บาทนะคะ จากการนำขวดนมมารีไซเคิลทำกระถางเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่า0 บาทอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าเราเอาตัว ขวดนมที่ใช้แล้วเนาะมาตัดแล้วก็ เราใช้ความร้อนในการเชื่อมต่อ สังเกตว่ารอยต่อตรงนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ตัวยึดอะไรเลย แต่เราใช้ความร้อนในการ เชื่อมต่อก็คือเมื่อเราเจาะ ระหว่างที่มันร้อนๆเนี่ย เราก็พยายามกดให้ พลาสติกทั้งสองข้างมันแน่นมันติดกัน มันก็จะแน่นติดกันเลยนะคะ แล้วก็อาศัยว่าเราเจาะ หลายๆรูเนาะเพื่อให้มันติดกันแน่นยิ่งขึ้นนะคะ ในทุกด้านเราก็ใช้วิธีการเจาะทั้งหมดเลย รวมทั้งข้างบนด้วย ทีนี้มาดูต่อว่า ประหยัดน้ำอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่า ตรงท่อนบนตรงนี้เวลาเราลดน้ำเนี่ย มันจะมีรูเชื่อมต่อเนาะ เราเจาะรูไว้4รู ซึ่ง4รูเนี้ยก็จะเชื่อมต่อไปถึง ชั้นล่าง โดยเชื่อมต่อจาก ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ของแต่ละขวด เวลาเราลดน้ำลงไปตรงนี้ ตรงรูที่เชื่อมต่อตรงนี้น้ำก็จะไหลลงมาหาชั้นที่2มาลงสู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเกิด ทำให้เกิดการประหยัดน้ำเนาะ ลดข้างบนไหลมาจนถึงข้างล่างเลย เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ ข้อควรระวังนะคะ เวลาทำก็คือพยายาม เช็ดขวดพลาสติกให้แห้งเนาะ เพราะว่าเวลาเราเจาะเพื่อให้มันยึดติดกันเนี่ย ถ้าพื้นผิวมันแห้งมันก็ จะดีต่อการเชื่อมต่อให้มันติดกันสนิทนะคะ ข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งก็คือ การเจาะระหว่างข้างบนข้างล่างเพื่อให้น้ำต่อไปหากันนะคะ ควรเจาะให้ชิดขอบด้านข้างเลย เพื่อให้ช่วงต่อมาต่อกับตรงสันของขวดชั้นที่2นะคะ ต้นขวดเนาะ มันจะเรียบสนิทกันพอดีนะคะ ไม่ทำให้เกิดรอยรั่ว แต่ถ้าเราเจาะใกล้แล้วมาเจอความลาดชันของสันขวดเนี่ย มันก็จะทำให้รอยต่อเนี่ย มันไม่สนิทกันแล้วก็เกิดรอยรั่วได้นะคะ ลำดับต่อไปเราก็ไปดูวิธีทำพร้อมกันเลย